สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกตอนนี้เราก็มาอยู่ในอัน Walking Street ของไอ้ Scunthorpe พี่น้อง ไปไปย่างเบิ่งอันเมือง Scunthorpe พี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด ทั้งสองข้างทางมันก็สิเต็มไปด้วยร้านค้าร้านขาย ดอกไม้ สิมีเด็กน้อยย่างนำก้นสองคน กับสวามี พระสวามี <laughs> เมื่อยพี่น้องมาแต่ซื้ออันอิหยังล่ะมาแต่ซื้ออันอาหารร้านไทยนั่นล่ะ เห็นบ่
Uh, you don't do the up and down. Don't do it again.
ล่ะก็สิพากันพากันไปกินข้าวล่ะ พี่น้องตอน
Because it's disrespectful to other people. They have to sit on the chair.
โอเค
Insurance. Uh,
ว่างหั้นนี่ข้อยไปถ่ายอั่นรูปอยู่ร้านนั่นเขาว่าห้ามห้ามอั่นถ่ายรูปก่อน <laughs> ก็ได้หยุดถ่ายกะทันหันเด้อคลิปว่างหั้นนี่ล่ะพี่น้องข้อยก็สิโหลดนั่นล่ะ สิโหลดนั่นล่ะพี่น้อง ล่ะทางข้างมันก็สิเป็นร้านค้า คนก็มาย่างมื้อนี้อั่นเป็นวันยังเป็นวันปิดเทอมอยู่นะปิดเปิดเทอมอาทิตย์หน้าวันจันทร์ ทางข้างก็สิเป็นร้าน ร้านขายกาแฟขายหยังคนก็สิมานั่งชิลชิลอะนะพี่น้อง คนก็สิมานั่งเห็นบ่ คนเขาออกมาดีดีเดะปานจั่งซี้พี่น้อง คนก็ย่าง ไปร้านค้าซื้อของ คนเมืองนี่สูบยาดีดีแหมพี่น้องย่างไปไสก็สูบยาฮ่วยฮ่วยฮ่วยอยู่ คนบ่ได้อั่นอยู่กับคนสูบยามันโลดเหม็นจั่งวะ เหม็น สูบยาดีดีคนเมือง คนเมืองนี่คือข้อยเว้าให้ฟังล่ะมาจาก ไอ้นอร์เวย์กับเดนมาร์ก อั่นสมัยไวกิ้งพู้นนะเขาอพยพ เขาอั่นแบบว่ามาอั่นแย่งชิงนั่นล่ะแย่งชิงต่อสู้ มาปล้นเอาอั่น อั่นสินค้ามาปล้นเอาอั่น มาเอาอั่นอิหยังล่ะมาเอาทาสนั่นนะสมัยที่เขาเขาค้าขายทาสนะพี่น้อง ขายคนขายทาสเนาะ ทาสก็คือคนคนแบบว่าอั่นมาเป็นทาสรับใช้นั่นล่ะ ทาสเลยล่ะพี่น้องสมัยแต่กี้น่ะซื้อกันขายกันเลย ก็ก็สิให้เจ้าเบิ่งตึก ตึกอั่น ตึกนี่แหมพี่น้อง ตึก กับให้เบิ่งเด็กน้อยสองคน Jessica
Yeah.
Where we are now?
Um, somewhere.
<laughs> Somewhere ว่าซั่นนะ อันก็สิตึกนี่อั่นตึกธนาคาร
Why am I holding this?
ธนาคาร ตึกธนาคารนี่งามงามเด้อพี่น้องตึกธนาคาร
Why are you looking at me?
I
I want to see which one has the best.
Which one can be one hundred forty-four?
คนหลายหลายเด้อพี่วัยรุ่น คนผู้เฒ่า คนวัยรุ่น
No.
ครอบครัวพากันมาย่างนี่ล่ะไปย่างซื้อของย่างเล่นจั่งซี้นะ เข้าร้าน charity shop อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง คุยอิหยังบุนี่อ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอยู่สองคนเพิ่นเอื้อยน้อง
I mean, four. What something something.
ก็สิพากันเมือล่ะพี่น้องมันก็สิไปกินข้าวกันล่ะ
It's Jessica. This is
Matthew, what daddy buy you? Show me.
No.
No. <laughs> ตกลงกันบ่ได้ว่าสิไปกินข้าวอยู่ไส
Show what I got from the.
Yeah, someone what you what you have is
Well, I got these clips.
What is that clip?
Yeah, and they say like stuff on it.
เอาเอาเอาอิจฉาเลยนะอิจฉา อิจฉาหมู่พี่น้อง
Matthew, move it.
คนบางคนอิจฉาเขา <laughs> โอ๊ยแมทธิว หยุด I not do anything.
And I got this to put stuff in.
Don't หยุด Matthew, stop it.
Uh,
Go over there, go over there.
So, some metallic colouring pencil.
อืม อิจฉาเด้เพิ่น เห็น เห็นเขาถ่าย อั่น อิจฉา เฮ้ย คนอิหยังมักอิจฉาหมู่เดะเพิ่น ล่ะพี่น้องเหมือนเมือง Scunthorpe ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อัน อันส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ อั่น ถ่ายให้เบิ่งหลายดอก memory มันก็บ่ บ่ บ่ยาวนำหั้นนะ ดอกไม้ก็ยังบ่ได้บานปานใดดอก เพราะว่ามันก็เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน อาทิตย์หน้าคือจั่งว่ามันสิหนาวอีก อยู่นั่นนะพี่น้อง ฮะ โอเค สิเข้าร้าน charity อีกแล้วล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ อั่น เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง หรือมีอิหยังดีดีม่วนม่วนงามงามสิ สิพาไปเบิ่งหั้นนะ เขาบ่ให้ถ่าย อั่น อยู่ในร้านเขายังว่าพี่น้อง ว่าหั้นนี้ เขาก็ ข้อยก็ถูกห้าม ถูกห้ามบ่ให้ถ่ายในร้านเขาหั้นนะ นี่ อันนี้เป็นร้าน charity ข้อยก็บ่รู้ว่า อั่น ร้านนี้เขาห้ามบ่ แต่ว่าข้อย ข้อยก็บ่ถ่ายหรอก ป้องกันไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ